คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอนี้ให้ฟรีเป็นการกุศลกับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณแฟนช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าเสมอมา กิ่งฟ้าตั้งใจทำทุกๆคลิปอย่างเต็มที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้นะ ขอบคุณอีกครั้งจากใจค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist ด้านล่างที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ได้เลยนะคะหรือเข้าไปในช่องของกิ่งฟ้านะคะ Pick a Card Pick a Stone จะมีร่วม สองร้อย กว่า episode ที่อาจารย์ทำเอาไว้ สามารถที่จะดูเพลินๆเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าเป็น timeless นะคะ ใครที่เหงาใครที่ไม่รู้จะทำอะไรไปดูได้เลยนะคะ แต่ท่านใดที่ต้องการดูเป็นดวงรายเดือนให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องนะคะอ่าก็ เรามาดูกันเลยดีกว่านะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างทำนายจากไพ่พิฆเนศอย่างเช่นเดิมเริ่มต้นนะคะ ราศีกันย์ Harmony Energetic Movement The Star The Hierophant Queen of Swords The Fool Ten of Swords The Emperor Ace of Swords Knight of Wands Two of Pentacles Ten of Wands Eight of Wands and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Five of Cups โอเค เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตหยิบใบ Special Cards ขึ้นมาให้กับทุกท่านนะคะ สักหนึ่งใบนะ เป็นยังไงบ้าง อู้ไพ่ขึ้น The Lovers ขึ้นมาเลยนะคะ โอเค เรามาดูกันดีกว่า โดยภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ งานวิ่งเต้นเข้ามาเยอะมากนะช่วงนี้ คุณเองอาจจะแบบ ต้องแสวงหาความรู้ ต้องทำงานแบบ ขืดขึ้นคอแต่ได้เงินมาดีอ่ะคุณ ทำไมมันจะไม่ดีเนาะ แต่สิ่งที่อาจารย์อยากให้คุณระมัดระวังแค่เรื่องอารมณ์ค่ะ เรื่องความคิดบางทีบางครั้งอารมณ์ค่อนข้างแบบมูดสวิงในบางครั้ง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หรือว่าบางทีบางครั้งอารมณ์ตีกับตัวเอง หรือว่าเจอเหตุการณ์ต่างๆมาในที่ทำงาน หรือว่าสถานที่เราเรียนแล้วแบบ เอาเป็นว่า โดยรวมๆมันเลยทำให้เราแบบอารมณ์หงุดหงิดได้ค่อนข้างง่ายช่วงนี้พยายามที่จะดึงสติตัวเองกลับมานะอย่าพยายามที่จะอารมณ์เหวี่ยงเดี๋ยวคนเขาจะกลัวเรานะคะ <laughs> แล้วทำให้บางทีโอ้เดี๋ยวคนจะไกลห่างเรานะคะฉะนั้นตัวคุณเองจริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆแล้วก็จริงๆคุณเป็นที่รักเป็นที่เมตตาแก่คนพบเห็นมากนะคะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องอารมณ์ที่แบบตีกันนะคะมา มามาทำให้เสน่ห์ของเราลดลงนะคะอาจารย์ก็เลยเตือนด้วยความปรารถนาดีเฉยๆว่าพยายามดึงสติตัวเองกลับมาแล้วทุกอย่างจะดีเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าจริงๆคุณเป็นคนน่ารักนะคะใครอยู่ใกล้ด้วยก็รู้สึกว่าเอ่อได้รับพลังงานด้านดีๆจากคุณหรือว่าคุณเองไปไหนมาไหนคุณอาจจะแบบขอความช่วยเหลือแค่พูดนิดหน่อยเดี๋ยวเขาก็ช่วยเหลือเราแล้วนะคะโดยภาพรวมคือดีพลังงานเป็นพลังงานที่คุณเองทำอะไรก็ตามแต่มักประสบความสำเร็จในช่วงนี้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะรวมถึงช่วงนี้เนี่ยอำนาจในเรื่องคำพูดของคุณค่อนข้างโดดเด่นด้วยเช่นกันหรือพูดหรือว่าสอนใครก็ตามแต่คนก็เชื่อถือคุณมากๆนะคะคุณมีความดาวเด่นมากๆจริงๆนะคะคือโดดเด่นเลยแหละโดดเด่นทั้งผลงานหรือว่าอาจจะเป็นโดดเด่นเรื่องเสน่ห์มหานิยมของคุณมีคนให้ความสนใจคุณเยอะก็ดีนะคะประมาณนี้หรือว่าสนใจในผลงานของเราก็ดีนะอ่าแล้วก็ตัวคุณเองถ้าคุณยิ่งลุยคุณจะยิ่งชนะ ชัยชนะมันอยู่ในกำมือของคุณแล้วนะคะแต่ขอให้คุณอดทนแล้วก็ลุยกับมันให้เต็มที่นะคะอย่าดูถูกตัวเองแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจคำดูถูกของคนอื่นถ้าคนอื่นพูดเพื่อแนะนำให้เราปรับก็คือปรับถ้าเรามองว่าเออเราไม่ไม่โอเคตรงนี้จริงๆแต่ถ้าเขามาพูดเพื่อบั่นทอนกำลังใจของเราตัดมันทิ้งซะตัดเนื้อร้ายตรงนั้นทิ้งซะไม่ต้องไปใส่ใจเพราะว่าเราจะทำให้ดีกว่าที่เขาพูดนะคะสู้ๆอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้คุณเก่งอยู่แล้วนี่อืม ช่วงนี้เราบอกว่าคุณอาจจะแบบเหมือน hyper อะต้องทำนู่นทำนี่อยู่นิ่งไม่ได้อยู่นิ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราอะไรเงี้ยหรือว่าคุณเองอาจจะมีภาระที่เราเองอาจจะต้องแบบดิ้นรนก็เป็นได้แต่โดยภาพรวมคือคุณทำสำเร็จนะคะดีมากๆเรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกดีกว่า Two of Cups ขึ้นมา Queen of Cups เรื่องอารมณ์เข้ามาเยอะเหมือนกันเห็นไหมที่อาจารย์พูด อ่า Wheel of Fortune เป็นในการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีสวยงามมากๆอุ้ยตายการงานของคุณเลิศมากจริงๆช่วงนี้คุณหาเงินเก่งหรือว่าอาจจะแปลว่าทำงานก็เป็นเงินเป็นทองเข้ามาเงินมางานเดินอ่ะอืม เอ่อประมาณนี้ค่ะก็ มันมันเป็นลักษณะของคำว่าทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จหรือว่าได้รับการต้อนรับอย่างดีหรือว่าช่วงนี้อาจจะหาเงินได้หลากหลายช่องทางบางท่านอาจจะมีการขายบ้านขายรถขายที่ดินได้หรือว่าอาจจะแปลว่าปล่อยเช่าคอนโดได้นะคะมันเป็นได้หมด นะคะมันคือมันเหมือนกับว่าคุณจะมีอะไรทำในหลากหลายช่องทางบางคนทำงานอาชีพที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนักพูดหรือว่าเป็นสมมติดารานักแสดงหรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องพบปะผู้คนต้องเจอผู้คนเยอะๆหรือทำงานในสื่อออนไลน์หรือเป็นอาชีพที่ต้องวิ่งเต้นอาชีพที่ต้องเดินทางอาชีพที่ไม่ต้องแบบที่ไม่ต้องอยู่ติดกับที่อะค่ะจะยิ่งดีนะคะแต่บางท่านอาจจะอยู่ติดกับที่แหละแต่คุณต้องเดินไปประสานงานตรงนู้นตรงนี้หรือทำงานในสื่อออนไลน์ต้องสื่อสารตลอดเวลานะคะช่วงนี้จะโดดเด่นมากแล้วก็มีคนให้ความร่วมมือกับคุณดีมากบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าคุณอาจจะได้ร่วมมือกับบริษัทอื่นก็เป็นได้นะคะแล้วก็สร้าง รายรับที่ดีมากก็เป็นได้นะคะ แล้วก็มีการเรียนรู้จริงๆด้วยพลังงานของบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศนะคะ หรือว่า มีโอกาสที่จะย้ายสาขาก็ได้ไปทำงานที่ดีมากกว่าเดิม หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานก็เป็นได้ บางท่านอาจจะออกจากงานประจำมาทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวก็เป็นได้ แล้วเหมือนปังปุริเย่มากดีมากๆก็เป็นได้ แต่มันแลกมาด้วยความเหงื่อความความเหนื่อยหยาดเหงื่อและแรงกายมากๆนะคะ เพราะว่ามันมีความเหนื่อยอะต้องเรียกว่าเหนื่อยดีกว่า เหงื่อออกแล้วก็เหนื่อยผสมกันแต่ผลงานออกมาดี ถ้าคุณไม่เหนื่อยมันจะไม่ใช่คุณ ถ้ามันไม่เหนื่อยมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ ฉะนั้นอดทนสู้ๆนะอาจารย์เชื่อคุณทำได้ เพราะว่ามันเป็นการลุยเดี่ยว เป็นการฝ่าฟันการลุย ถ้าบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าคุณอาจจะต้องแข่งขันกับเพื่อนร่วมงานกันเอง อาจารย์มองว่าไม่ต้องไปแข่งขันกับเขาหรอกค่ะ แข่งขันกับตัวเราเองนะคะ ในอดีตกับปัจจุบันเราทำแล้วเป็นยังไง ในอดีตเราทำโอ้ยังไม่ค่อยโอเค ตอนนี้ปัจจุบันเราดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว อาจารย์มองว่าแข่งกับตัวเองดีกว่า แล้วคุณจะชนะใสๆเลย เพราะว่าช่วงนี้จริงๆ สมมติถ้าคุณเป็นเซลล์อย่างเงี้ย คุณอาจจะเป็น top sales ก็ได้ หรือว่าช่วงนี้เนี่ยดวงของคุณมันค่อนข้างขึ้น แต่อาจารย์บอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงก็ห้ามท้อด้วยเช่นกัน ฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้สุดๆเลย ดีมาก พลังงานของคุณสวยงาม เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องพวกจิวเวลรี่ก็ได้นะ ซื้อมาขายไป อ่า หรือว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะได้แบบข่าวดีแบบฟลุกๆในเรื่องการงานก็เป็นได้นะคะ อืม อ่ะ เรามาดูต่อนะคะสำหรับเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้าง Judgment ขึ้นมา Six of Cups ดีนะ การเรียนของคุณ แต่ขอให้อย่าขี้เกียจเป็นพอ ถ้าขี้เกียจปุ๊บเนี่ย ไปขยันให้กลับมาเป็นดังเดิม แล้วจะทำสำเร็จหรือเรียนเพิ่มแต่คืออันนี้มันเป็นของความสำเร็จ คือใบสรุปขึ้นในเรื่องการเรียนของคุณ คือมันมีโอกาสที่จะเรียนสอบผ่านหรือได้คะแนนที่โอเค บางคนสอบผ่านแต่อาจจะคะแนนไม่ดีแต่อย่างน้อยคุณจำไว้เสมอคือมันสอบผ่านแล้วอะโอเคแล้วนะคะ เราเราไม่จำเป็นต้องเป๊ะ ไม่ต้อง perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ทำเท่าที่เราไหว แต่อย่างน้อยเราทำเต็มที่แล้วผลออกมาดีไม่ดีเราทำเต็มที่สุดๆขีดแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง โดยภาพรวมมีโอกาสสอบผ่านสอบได้นะคะ มีโอกาสได้ดังใจหวังนะคะ แต่ต้องพยายามต้องอดทน ห้ามท้อถอย ห้ามขี้เกียจ ถ้าเมื่อไหร่ขี้เกียจ อือฮึ เป็นไปตามนั้นนะคะ ทำยังไงได้อย่างนั้น แล้วพลังงานของบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่ามีคนมาช่วยเหลืออยู่แล้วในเรื่องการเรียน หรือว่ามีคนคอยให้กำลังใจ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าต้องเปิดตำราเรียนเดิมๆเก่าๆ กลับมารื้อฟื้นความทรงจำก็เป็นได้ บางท่านอาจจะมีการซิ่วคณะก็เป็นได้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเพิ่งได้เข้ามาเรียนก็ได้ บางท่านเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยหนักหน่อยนึง แต่ผ่านทั้งหมดดี เลิศดี ขอให้คุณสู้ๆนะ อย่าท้อถอยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้คิดว่ามันคือประสบการณ์นะคะ มันไม่ใช่สิ่งสุดท้ายของชีวิต ถ้าเราทำไม่ได้ ทำไม่ผ่าน ไม่เป็นไร ลองใหม่ ทำใหม่เรื่อยๆ อาจารย์เชื่อเดี๋ยวคุณจะค้นพบตัวเองเจอนะคะ อืม เรามาดูสำหรับ การเงิน อ่า การเงินเป็นยังไงบ้าง The World ขึ้นมาเป็นเป็นเหมือนการรอคอยเงินแต่เงินของคุณเข้ามาดีมากนะคะ หนึ่งอย่างที่ต้องระมัดระวังก็คืออย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ถ้าโดยเฉพาะเป็นญาติเป็นพี่น้องนะคะเป็นคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทมีโอกาสแตกหักกันได้เพราะเรื่องเงินเรื่องทองนะคะจะร่วมผลประโยชน์กับใครดูดีๆไว้ใจได้ไหมแล้วก็เป็นไปได้ให้มีลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่าเป็นแค่สัญญาใจนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีปัญหาตามมาได้แต่การเงินของคุณดีมากๆเงินเข้ามาดีมากบางท่านอาจจะแปลว่าต้องทำก่อนแล้วเดี๋ยวได้เงินก้อนใหญ่ตามมาทีหลังก็ได้แต่เป็นเงินก้อนโตที่จะตามมาทีหลังเลยนะคะบางท่านอาจจะขายของออนไลน์นะคะสื่อออนไลน์ต่างๆช่วงนี้ก็เงินเข้ามาดีมากพอสมควรเงินบางท่านอาจจะเป็นการค้าขายของกินของบริโภคเงินก็เข้ามาดีคือเป็นลักษณะคำว่าเงินของคุณมีกินมีใช้อะค่ะ <laughs> ไม่ได้เดือดร้อนอะไรถือว่ามันมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่ก็อย่างที่บอกคือ อย่าเชื่อใครง่ายๆในเรื่องการเงินจะร่วมลงทุนหรือว่าจะซื้อของอะไรดูร้านที่ไว้ใจได้คือเป็นได้หมดมันเป็นเหมือนการลงทุนที่แบบ เออมันเสี่ยงอะเพราะว่ามันมันมีโอกาสที่จะโดนหักหลังได้ง่ายแต่ถ้าเราอยู่เหนือดวงเราดูดูตรงนี้แล้วเราก็ระมัดระวังไงถ้าเรามาระวังก็ไม่เกิดขึ้นแค่นั้นเองเนี่ยแต่อย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นบางท่านอาจจะมีการขายที่ดินขายบ้านขายรถได้มันเกี่ยวกับเรื่องที่ดินหรือว่าของของแบบชิ้นใหญ่อะค่ะเฟอร์นิเจอร์ก็ได้เข้าบ้านคือเป็นลักษณะของว่าความมีความสุขที่จะเปย์ออกไปแล้วก็ได้ของกลับมาก็ได้แต่การเงินของคุณอาจารย์พูดเลยว่าสบายดีดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมันจะเหมือนแบบมันจะผ่อนคลายมากกว่าเดิมนะคะแล้วก็ไม่ถึงขั้นติดขัดแล้วก็หมุนเงินคล่องประมาณนี้นะคะเลิศมากเลิศจริงๆค่ะ คนโสดนะคะ คนโสดเอาโสดสนิทก่อนเป็นยังไงบ้าง บางท่านอาจจะไปลุยงานก็ได้อะถ้าพูดตรงๆนะสำหรับคนโสดในเดือนนี้ของคุณน่ะพลังงานของคุณน่ะถ้าอยู่โสดแล้วมันจะค่อนข้างเฮงมากกว่านะคะไม่ใช่ว่าคนมีคู่จะต้องกลับไปโสดนะคะไม่ใช่นะ <laughs> แต่ถ้าคนโสดสนิทอะโสดต่อไปแล้วตอนนี้ไปลุยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนดวงของคุณมันจะค่อนข้างขึ้นนะคะบางคนบอกอาจารย์คะหนูมีเงินก็ได้ค่ะคู่ยังไม่ต้องมีถ้าเราคิดแบบนั้นก็โอเคเพราะว่าพลังงานของคุณช่วงนี้อาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลานึงอย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะคือจะบอกว่าช่วงนี้มันมีคนเข้ามาแต่ช่วงนี้อาจารย์กลัวว่ามีคนเข้ามาแล้วมาทำให้เราเสียใจไงอาจารย์เลยบอกเออไปลุยเรื่องอื่นก่อนคุยได้แต่พอคุยให้แบบมีขอบเขตอะค่ะมีมีระยะกันนิดนึงเพราะว่าอาจารย์มองว่าเดี๋ยวอนาคตไกลๆอ่ะเดี๋ยวมันจะมีคนใหม่เข้ามาแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้มันเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาถ้าแปลมุมมองถ้าถ้าสมมุติว่าจะให้สมหวังมันอาจจะต้องเป็นคนที่มีตำหนิไปเลยอาจจะเป็นคนที่แบบ ต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นหรือเป็นเป็นคนที่แบบผ่านเรื่องความรักมาแบบอาจจะแบบผิดหวังเรื่องความรักมาแล้วเรามาเจอเราพอดีอะไรเงี้ยอาจจะเป็นพ่อแม่แม่ม่ายหรือว่าบางท่านอาจจะผิดหวังความรักครั้งยิ่งใหญ่มาแล้วมาเจอเราหรือตัวเราเองเพิ่งอกหักมาแล้วเรายังไม่พร้อมมีใครฉะนั้นอาจารย์บอกเสมอนะการที่เรามีคู่ไม่ได้หมายถึงว่า เราจะมีคุณค่านะคะ คุณค่าของตัวเราเองอยู่ที่ตัวเราเสมอ ฉะนั้นจำตรงจุดนี้เอาไว้ว่าเราเองต้องเคารพและรักตัวเองให้มากๆ ถ้าเรารักและเคารพตัวเองอาจารย์เชื่อว่าพลังงานด้านดีๆมันจะดึงคนที่มันเหมาะสมกับเราเข้ามาในอนาคตแน่นอน หรือคนที่เรียกว่าศีลเสมอกันนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้มันยังรอเวลาอยู่ ต้องรอเหมือนการที่ทุกอย่างตกผลึกก่อนเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆอาจารย์มองว่าอาจจะมีคนที่เก่งเข้ามาแต่อาจารย์กลัวว่าคุณทั้งสองคนจะทะเลาะกันเยอะในช่วงระยะเวลานี้ แต่คุณมีเสน่ห์มากอยู่แล้ว อย่าง อย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นน่ะ มันก็ มันก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามามันหลีกเลี่ยงไม่พ้นอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าคุณปิดกั้นตัวเอง อ่า ไม่ได้ ไม่ได้มีแบบใครเข้ามาไม่ได้สนใจอะไรเงี้ย มันก็กลายเป็นว่ามัน มันก็ปิดกั้นเท่านั้นเองนะคะ อ่ะแต่ถ้าคุณเปิดโอกาสมันก็จะมีคนเข้ามาอยู่แล้ว เรามาดูคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ค่อยชัดเจนหรือว่าคลุมเครือว่าเป็นยังไงบ้าง อืม ขออีกใบสิ พลังงานก็ยังขึ้นว่ายังไม่ชัดเจนนะคะ แต่มันก็คือถ้าสมมติว่ามัน มันเหมือนเป็นลักษณะคำว่ามามาไปไปไงก็ไม่รู้อ่ะ เออ หรือมีการทะเลาะกันมีปัญหาอะไรกันนิดหน่อยก็ได้นะคะ แต่คุณทั้งสองคนน่ะบางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสเจอคนใหม่จากการทำงาน หรือว่าร่วมผลประโยชน์กันแล้วมีเจอคนใหม่อีกนะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะแบบจากกันไปนะ อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้ เดี๋ยวจะมีคนใหม่เข้ามาก็เป็นได้ เอ่อ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นการเดินจากการเดินออกนะคะ แต่มันแปลได้เหมือนกันว่ามันมีบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นพูดไม่หมดพูดไม่จริงทั้งหมดเลยก็เป็นได้นะคะ อาจารย์เลยบอกว่าเอ่อรอไปนิดนึงก่อนเพราะว่า The Hermit ขึ้นมามันแปลว่าความสัมพันธ์ยังไม่ขยับเขยื้อนแต่ถามว่าจะมีคนใหม่เข้ามาไหมพลังงานของคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วมันจะมีคนใหม่เข้ามาอีกค่ะไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะโสดนานนะคะมันจะมีอีกอะค่ะมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆอีกแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเป็นความรักที่ยังแอบซ่อนกันอยู่ก็ได้นะมันเหมือนยังไม่กล้าบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คุยกันไปคุยกันมาแต่ก็ยังไม่เผยความรู้สึกออกมาก็เป็นได้นะคะมันก็เลยบอกว่าเออมามาไปไปเดี๋ยวเขามาคุยเดี๋ยวก็ไม่มาคุยก็ได้นะคะแต่ถ้ามันใช่เดี๋ยวสักวันนึงมันก็ใช่เองนะคะถ้าบุญวาสนาของคุณทั้งสองคนทำบุญมาร่วมกันเดี๋ยวมันก็เป็นคนที่ใช่เองแต่ถ้ามันไม่ใช่พลังงานลักษณะเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะดีดออกจากกันเองนะคะไม่ต้องห่วงเลย อ่าเรามาดูคนมีคู่คนที่มีแฟนคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะช่วงนี้เรามาระวังอย่างยิ่งคือเรื่องการทะเลาะกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะห่างกันสักพักอย่าไปพูดเด็ดขาดนะมันจะมีโอกาสห่างกันจริงๆนะถ้าสมมติว่ามันพูดกันจริงๆแบบคือเอาเป็นว่าช่วงนี้คุณทะเลาะกันไอ้เรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องเลยแล้วก็เป็นเรื่องเล็กจนกระทั่งมันลามทุ่งเพราะว่าเรื่องอารมณ์มันเป็นหลักมากเลยนะคุณของคุณทั้งสองคนอาจารย์กลัวจังเลยว่าทะเลาะกันแล้วมันมีเหตุถึงขั้นไปจากกันคือเลิกลากันได้เลยนะคะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าอ่ะเราดวงเราต้องทะเลาะกันมีปัญหาพยายามใจเย็นๆถ้าคนนึงร้อนอีกคนนึงต้องเป็นเป็นน้ำน้ำเย็นเลยที่คอยดับไฟนะคะหรือว่าห่างกันแป๊บนึงหมายความว่าออกมาอยู่กันคนละห้องหรือว่า อารมณ์เย็นลงแล้วค่อยมาคุยก็ได้ เดี๋ยวมันจะมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ อารมณ์มันเย็นลงปุ๊บมาคุยกันเดี๋ยวมันก็จะดียิ่งขึ้น เพราะว่าพลังงานมันเหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนมีทัศนคติบางอย่างที่ค่อนข้างขัดแย้งกัน คิดไม่เหมือนกัน เลยนำมาเป็นเรื่องการทะเลาะกันหรือทะเลาะกันเพราะเรื่องการเงินก็เป็นได้นะ เป็นได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าแปลอีกมุมมองหนึ่งมันแปลได้เหมือนกันว่าอาจจะมีบุตรมีลูกก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าพลังงานมันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเด็กคันเข้ามาก็ได้ หรือมันแปลว่าใส่ใจแต่เรื่องลูกไม่ได้ใส่ใจสามีภรรยาก็ได้มันเหมือนต่างคนไม่ได้ทำหน้าที่สามีภรรยาที่ดีก็เป็นได้นะคะ หรือทำหน้าที่แฟนที่ดีก็เป็นได้ มันก็เลยเหมือนว่ามันไปโฟกัสผิดจุดพยายามกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นนะ อาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครเลิกกันนะคะ อยากเห็นคนรักกันเหมือนเดิม แต่ขอให้รักกันอย่างมีสติแล้วกันนะคะ มีอะไรก็ให้อภัยกันค่ะ เป็นคู่รักไม่ใช่คู่แข่งนะคะ ไม่ต้องแข่งขันอะไรก็ได้ บางทีเราไม่ผิดอาจจะขอโทษก็ได้ แต่ก็คือต้องปรับความเข้าใจกันก็ต้องปรับความแบบต้องปรับต้องจูนกันเยอะๆค่ะ ในทุกๆวันมันมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ ปรับกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับ เรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพให้ระมัดระวังปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมต่างๆนะคะ เรื่องความคิดนะคะเนี่ยที่อาจารย์บอกคือเรื่องอารมณ์มันมาอย่างเดียวเลยของคุณเรื่องอารมณ์ แล้วก็บางทีมันปวดหัวไมเกรนมันก็ลามมาถึงปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังปวดขาเป็นได้หมดนะคะ แต่อาการเหล่านี้มันจะหายได้ถ้าเราหมั่นออกกำลังกายแล้วก็ไม่เครียดจนเกินไป หรือว่าดึงสติกลับมาเยอะๆมันจะช่วยได้เยอะนะคะอ่ะเรื่องการทำบุญนะคะ อาจารย์บอกเสมอว่าเอ่อการทำบุญกับพ่อแม่บุพการีหรือผู้มีพระคุณสำคัญที่สุดอันดับต้นนะคะ อาจารย์เข้าใจว่าโลกโลกเรามีสองมุมค่ะ มีทั้งดีและมันไม่ดีนะคะ ขาวและดำนะคะ พ่อแม่ดีก็มีเยอะ พ่อแม่ที่อาจจะไม่โอเค เราก็เห็นได้ตามข่าวนะคะ แต่อาจารย์บอกเสมอว่าถ้าเรายิ่งกตัญญูทดแทนบุญคุณคน ไม่ลืมบุญคุณคน เรายิ่งเจริญเป็นเรื่องจริงนะคะ มันเป็นเรื่องจริงไม่เป็นอื่นนะคะ อย่างตัวอาจารย์ อาจารย์มีก็แบ่งให้พ่อแม่เสมอนะคะ อาจารย์กลับยิ่งให้อาจารย์กลับยิ่งได้ มันยิ่งดีขึ้นชีวิตชีวิตต้องแบบขึ้นไปเรื่อยๆ up level ขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆนะคะะบางท่านอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะคะ ที่มีพระคุณอย่าลืมบุญคุณแล้วพวกเขาละกัน ถือว่าเป็นพระในบ้าน หลังจากนั้นทำบุญนอกบ้าน อาจารย์แนะนำว่าให้คุณทำบุญนะคะ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับอืม จริงๆทำได้หลากหลายด้านนะ ชาวราศีกันคือคุณทำได้แทบหลากหลายด้านมากๆนะคะ อาจจะเป็นช่วยเหลือคนยากไร้ทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธก็ได้ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุก็ดีนะคะทำบุญกับทางโรงพยาบาลก็ได้ หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่อง การถวายเพลตักบาตรตอนเช้าใส่บาตรตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำบุญนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องการบริจาคเลือดถ้าบริจาคเลือดได้จะยิ่งดีต่อตัวคุณทุกครั้งที่คุณโอนเงินหรือทำบุญเสร็จหรือว่าไปทำกับที่หรือบริจาคเลือดกรวดน้ำลงดินทุกครั้งจะยิ่งดีต่อตัวคุณการกรวดน้ำบททั่วไปหาได้ใน Google นะคะส่วนการสวดมนต์นั่งสมาธิสำคัญกับตัวคุณมากที่สุดนะจริงๆแล้วการทำบุญของคุณอ่ะอาจารย์กลับมองว่ากลับกลายเป็นเรื่องการมีจิตที่เป็นสมาธิอ่ะก็คือบุญกุศลแล้วนะที่เราแบบอาจจะไม่ไม่ไม่โมโหกับตัวเองไม่โมโหคนอื่นอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ไม่วิตกจริตอะค่ะคือ มันเป็นการสวดมนต์นั่งสมาธิมันจะช่วยได้เยอะ บางท่านไม่ไม่สะดวกในการสวดมนต์ก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิก็ได้นะคะ การสวดมนต์อาจารย์แปะเอาไว้ด้านล่างนะคะ การนั่งสมาธิช่วยได้เยอะ ถ้าไม่นั่งสมาธิก็อาจจะเป็นฟังเพลงบำบัดหรืออาจจะแบบศิลปะอะไรเงี้ย มันมีหลากหลายทำให้เราเกิดสมาธิได้เยอะแยะมากมายจะช่วยได้เยอะนะคะ มากๆ แล้วก็ ทุกครั้งที่อาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จกรวดน้ำลงดินด้วยเช่นกันนะคะ จะดีต่อตัวตัวคุณมากๆจริงๆนะคะ พลังงานของคุณดีอยู่แล้ว ขอให้คุณหมั่นกระทำสิ่งที่ดีต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามานะคะ อย่าพยายามคิดลบกับตัวเอง แล้วก็อย่าดูถูกตัวเอง เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีดีแตกต่างกันจริงๆค่ะ มีพรสวรรค์มีความเก่ง เพราะตัวคุณมีความเก่ง คุณมีความโดดเด่นอยู่แล้วนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้มากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ ติดตาม Facebook Fanpage ได้นะคะ หรือติดตามในช่องทางอื่นได้อาจารย์แปะลิงก์ไว้ด้านล่าง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะทุกท่าน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ